เรื่องเงาดำมารังควาน พลอยเป็นเด็กเกเร พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น เธอก็เริ่มดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และออกเที่ยวแทบทุกวัน พ่อแม่ของพลอยตายไปแล้ว เธอเลยอยู่กับลุงที่อ่างทอง ซึ่งเป็นบ้านพักคนงานก่อสร้าง ด้วยความที่ลุงทำงานอยู่มานาน เลยขอห้องได้2 ห้อง ลุงอยู่กับป้า ส่วนพลอยก็อยู่คนเดียว ยิ่งโตขึ้นพลอยก็ยิ่งทำตัวเละเทะกว่าเดิม บางทีเธอก็ไม่ได้ไปเรียนเป็นเดือน มีอยู่ครั้งหนึ่งพลอยมีเรื่องทะเลาะตบตีกับเพื่อนต่างห้อง จนต้องเข้าห้องปกครอง เรียกว่าเกเรจนครูและเพื่อนเอือมระอา และในช่วงเย็นของวันหนึ่ง พลอยก็ไปดูเชียร์ฟุตบอลที่สนามกีฬาในตัวเมืองกับเพื่อนผู้หญิงชื่อส้ม พอขากลับ เธอก็ตั้งใจว่าจะไปขึ้นรถสองแถว แต่พอดีส้มไปเจอคนรู้จัก ซึ่งเป็นเพื่อนผู้ชาย2 คน เขาเลยอาสาจะมาส่ง ระหว่างทางพลอยกับส้มก็เผลองีบหลับไป สักพักก็ได้ยินเสียงดังโครม พลอยรู้สึกได้ว่า ร่างกายถูกกระแทกแรงมาก พอลืมตาดูก็พบว่ารถกระบะที่นั่งมาชนเข้ากับกำแพงวัด และจากนั้นไม่นาน รถกู้ภัยก็มาถึง และช่วยทุกคนออกมาจากรถ โชคดีที่พลอยและคนอื่นๆ ไม่มีใครเป็นอะไรมาก จึงได้แยกย้ายกันกลับบ้าน พอไปถึงบ้าน พลอยก็ไม่ได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลุงหรือป้าฟัง เพราะกลัวจะโดนดุ หลังจากนั้นประมาณสัปดาห์หนึ่งก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับพลอย วันนั้นขณะที่พลอยนอนอยู่บนเตียง กึ่งหลับกึ่งตื่น เธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีผู้ชายมาลวนลาม พลอยพยายามปัดป้องและดิ้นสู้ แล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาอยู่ในท่านั่ง แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลยสักคน พลอยจึงลุกขึ้นไปเปิดไฟ แล้วมองดูที่แขน ก็พบว่ามีรอยจ้ำเหมือนโดนใครจับตัวไว้ ซึ่งตอนนั้นเธอก็คิดแล้วว่าไม่น่าจะใช่คน พลอยจึงตัดสินใจเล่าเรื่องให้ป้าสะใภ้ฟัง ป้าบอกว่าดีที่ไม่ยอมมัน ถ้ายอมต่อไปมันก็จะมาหาเราและทำกับเราอีก ในช่วงนั้นลุงก็เดินทางไปทำธุระที่ชัยนาทหลายวัน แฟนของพลอยก็แวะเข้ามาหาพอดี เลยขออนุญาตป้านอนค้างด้วยในห้องพักของพลอยเป็นห้องที่ปูด้วยเสื่อน้ำมัน เวลาเดินก็จะมีเสียงดังยวบยวบส่วนประตูก็เป็นสังกะสี เวลาเปิดปิดจะมีเสียงซึ่งตอนนั้นกลอนก็พังล็อกไม่ได้แต่ในช่วงกลางดึกวันนั้นพลอยก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูแล้วเดินเข้ามาตอนนั้นพลอยได้แต่นอนนิ่งไม่กล้ากระดุกกระดิกส่วนแฟนที่นอนอยู่ข้างๆก็หลับเป็นตายพลอยหลีตาดูก็มั่นใจว่ามีคนเข้ามาแน่ๆเธอเห็นเป็นร่างดำๆมันเดินเข้ามาแล้วไปนั่งยองๆแถวบนหัวของพลอยกับแฟนพลอยจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นแล้วส่องไฟฉายจากมือถือไปที่ร่างนั้นอย่างรวดเร็วแต่กลับไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นผ่านไปอีก 4-5 วันพลอยก็ต้องนอนคนเดียวเพราะแฟนกลับไปแล้วคืนนั้นพลอยนอนตะแคงข้างพอเธอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเงาดำนั่งกอดเขาอยู่ข้างๆพลอยตกใจมากเธอจึงนอนสวดมนต์แต่สักพักก็ได้ยินเสียงเงานั้นท่องตามโดยที่เงานั้นท่องไปก็หัวเราะไป จนรุ่งขึ้นพลอยก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังและขอไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนแต่เพื่อนก็กลับบ่ายเบี่ยงเพราะกลัวเหมือนกันพลอยจึงต้องกลับมานอนที่ห้องของตัวเองคืนนั้นพลอยเลยนอนเปิดเพลงฟังเบาๆแต่ก็ยังไม่หลับดีเธอก็เห็นเงาเดิมมายืนอยู่บนหัวนอนแล้วเงานั้นก็โน้มตัวก้มลงมามองตอนนั้นพลอยรู้สึกขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนโดนสะกดไว้พลอยเคยได้ยินมาว่าถ้าเจอผีหลอกให้รีบสาปแช่งแล้วผีจะกลัวพลอยจึงพูดว่าถ้ามาหลอกกันแบบนี้จะแช่งไม่ได้ให้ไปผุดไปเกิดเงานั้นโต้ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงดุดันว่ากูไม่กลัวพอได้ยินแบบนั้นพลอยก็ร้องกรีดดังลั่นจนลุงกับป้าวิ่งมาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นพลอยร้องไห้แล้วชี้ไปที่ข้างประตู ซึ่งลุงกับป้าก็สะดุ้งเช่นกันเพราะเห็นเงาดำคล้ายกับร่างคนเกาะอยู่ที่ผนังแล้วเคลื่อนที่ไปมาเหมือนแมงมุมลุงจึงพนมมือหลับตาแล้วท่องอะไรสักอย่างสักพักเงาดำนั้นก็หายไป ลุงเห็นว่าพลอยกลัวมากเลยบอกให้พลอยย้ายไปนอนกับป้าก่อนแล้วลุงก็จะนอนในห้องของพลอยแทนช่วงนั้นสภาพที่ไปโรงเรียนของพลอยดูแทบไม่ได้หน้าตาโทรมเหมือนคนอดหลับอดนอนจนเพื่อนๆและครูคิดว่าเธอออกไปเที่ยวทุกคืนแถมเวลาที่พลอยอยู่คนเดียวเธอจะเหม่อลอยจนกระทั่งครูที่โรงเรียนเห็นว่าผิดปกติมากเลยมาพูดคุยด้วยพลอยก็ร้องไห้น้ำตาไหลพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูฟัง ครูจึงอาสาพาพลอยไปที่วัดเพื่อให้หลวงปู่ช่วย หลวงปู่บอกกับครูว่าคนมีบุญเท่านั้นที่จะได้เจออะไรพวกนี้ท่านบอกว่าพลอยมีสัมผัสพิเศษ ต้องพยายามอยู่กับสิ่งที่เห็นให้ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เห็นน่ากลัวจนเกินไป ก็ให้ท่องคาถาไล่ผี จากนั้นหลวงปู่เลยเขียนข้อความใส่กระดาษยื่นให้พลอยเป็นประโยคสั้นๆว่าทุสะนะโส ผีเหลียวมาให้ตาแตกก่อนกลับหลวงปู่ได้เป่าคาถาและพรมน้ำมนต์ให้พลอย และหลังจากวันนั้นพลอยก็สามารถกลับไปนอนที่ห้องตัวเองได้ และเงาดำที่เคยเห็นก็ไม่มาให้เห็นอีกเลย แต่ไม่ใช่แค่เงาดำเท่านั้นที่มาให้เห็นพลอยมักจะเห็นวิญญาณเดินไปมาอยู่ตามท้องถนนเส้นเรื่องผีของพลอยเกิดขึ้นตั้งแต่อุบัติเหตุรถชนกำแพงวัดครั้งนั้นจริงๆแล้วในช่วงที่เห็นเงาดำนั้นพลอยก็เคยเห็นผีและดวงวิญญาณแถวที่พักด้วยแต่ที่หนักสุดก็คือเงาดำนั้นที่ตามมารังควานแบบไม่ลดละจนถึงทุกวันนี้พลอยก็เริ่มชินแล้วกับการได้เห็นผีได้เห็นวิญญาณ จนบางทีเธอก็แยกไม่ออกว่า เงาที่เธอเห็นนั้นเป็นคนหรือผีกันแน่